สวัสดีครับพบกับแอดมินไทยนะครับ ผมกันแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับ วันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภานะครับ <coughs> ก่อนอื่นนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับพรุ่งนี้วันที่ สิบสี่ พฤษภานะครับ เลือกตั้งนะครับ นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเนาะ พรุ่งนี้เป็นวันจริงแล้วนะครับ พกปากกาไปด้วยเนาะปากกาน้ำเงินนะครับกากบาทนะครับ เท่านั้นนะครับสองใบสีม่วงสีเขียวนะครับ สีม่วงเลือกเขตนะครับสสเขตนะครับ สีเขียวเลือกพรรคนะครับก็ขอให้เลือกคนที่ดีนะครับ ที่จะเข้ามาบริหารประเทศนะครับ คนที่คิดว่าทำให้ประเทศพัฒนาได้นะครับ อ่ะเด่นสามแถววันนี้นะครับ แถวแรกปกติครับหนึ่งสามมากับสี่เก้าแปดศูนย์แถวที่สองนะครับศูนย์หนึ่งมากับสี่สามเก้าสองพิเศษนะครับแถวที่สาม วี ไอ พี หนึ่งแปดมากับเก้าสองสามเจ็ด สามแถวดึงเด่นไปที่หนึ่งสามนะครับมากับเก้าศูนย์แปดสอง เด่นนะครับ เด่นหนึ่งนะครับหนึ่งสามหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งสอง สามมาสามเก้านะครับสามศูนย์สามแปดสามสองหลักร้อยวันนี้สี่ครับ สี่หนึ่งสามสี่หนึ่งเก้าสี่หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งแปดสี่หนึ่งสอง สี่สามเก้าครับมามาชุดสี่สามศูนย์นะครับสี่สามแปดสี่สามสองเน้นไปที่หนึ่งสามนะครับหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะเน้นหนึ่งสี่หนึ่งสามครับสี่หนึ่งแปดสี่หนึ่งเก้าสำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันเสาร์ที่สิบสามตามกันต่อครับสู้ๆครับ